ทำให้คนหมดใจเนี่ยโหยหาคุณอีกครั้ง คนเราอยากรู้สึกว่าถ้าฉันต้องแลกเวลาทั้งชีวิตในการอยู่กับใครสักคนหนึ่ง เขาต้องมั่นใจว่าคนคนนี้ คือรางวัลชีวิตที่ดีที่สุด ความสัมพันธ์จะอยู่ได้ยืนยาวนะครับสิ่งที่หล่อเลี้ยงได้มันคือความพิเศษในทุกๆวันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกวันเป็นวันที่น่าเบื่อนั่นหมายความว่าความรักของคุณกำลังจะถึงจุดสิ้นสุด มันจะมี3วิธีการ กระตุ้นสมองแฟนให้มองว่าเราคือของขวัญในชีวิต แต่ เทคนิคนี้ครูคมอยากให้คุณเอาไปใช้ในทางที่ไม่ผิดศีลธรรมจริยธรรมนะครับใช้ในทางที่ถูกที่ควร มี3อย่าง ถ้าคุณทำแล้วคนจะรู้สึกว่าคุณเป็นของขวัญ1ครับ การใส่ใจสุขภาพของเขา เป็นหวัดก็หายามาให้ไอนิดๆหน่อยๆนะครับก็พยายามถามไถ่ถึงสุขภาพจากการศึกษาพบว่าสมองของมนุษย์เนี่ยมันมี nature อย่างหนึ่งคือต้องการปกป้องตัวเองอยู่ตลอดเวลาเมื่อมันรู้สึกว่ามีใครคนใดคนหนึ่งมาปกป้องร่างกายของตัวมันเองมันจะรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่เป็นมิตรมากที่สุด และจะรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มากที่สุดรู้สึกผูกพันรู้สึกว่าคนคนนี้เป็น safe zone มากที่สุดแม้ว่าเรื่องอื่น360องศาเขาไม่ดีเลยแต่ถ้าเรื่องนี้ สมอง sense ได้ว่าคุณพยายามใส่ใจสุขภาพเขาอยู่ตลอดเวลา เวลาที่คุณจากกันมันจะมีสารเคมีตัวหนึ่งที่เรียกว่าออกซิโทซินออกมาทำงาน คือทำให้คนคนนั้นรู้สึกคิดถึงคุณแบบหยุดไม่ได้ครับเพราะงั้นเนี่ย อะไรก็ตามแต่ที่มนุษย์คิดว่าเป็นของขวัญ จะพยายามยื้อสุดชีวิตครับ สองครับ การสร้างความประทับใจ เพียงเล็กน้อย เอาน้ำให้1ขวดนะครับหิวไหมเดี๋ยวลองเอาน้ำให้เดี๋ยวนู่นนี่นั่นทำแค่เล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณนะฉันมีปากกาด้ามหนึ่งนะครับพิเศษนะครับผูกโบให้นิดๆหน่อยๆก็พอนะครับ5 บาท10 บาทแต่สิ่งนี้จะทำให้สมองรู้สึกว่า คุณเป็นคนใส่ใจเขามากที่สุด3ครับเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านการเงิน สิ่งนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ มั่นคงไม่ได้หมายความว่าเปย์ให้เงินเข้าไปนะแต่มีความที่ ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องมา support เรื่องการเงินกับเรา ถ้าคุณมีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งจะทำให้คนรู้สึกว่าคุณคือของขวัญที่ดีที่สุดถามว่าการเงินเกี่ยวยังไงเพราะทุกๆวันคนมันจะทำงานหาเงินและมันมีความกังวลแต่การเงินแต่ถ้าเขารู้สึกว่าการมีคุณในชีวิตแล้วคุณมีความมั่นคงทางด้านการเงินมันจะทำให้คนอุ่นใจเมื่ออุ่นใจจะรู้สึกว่าเป็น safe zone ครับแม้ว่าคุณไม่ได้ support การเงินแต่เขาจะรู้สึกว่าเป็น safe zone ครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่เฮ้ยนะครับมีเงินถุงเงินถังนะครับทรัพย์สินสริงคารที่มันโอ้รวยล้นฟ้า มีวิธีการไหนอีกบ้างอะ ในการทำให้คนคิดว่าหนูเป็นของขวัญ หรือคิดว่าผมเป็นของขวัญอยากได้ไหม ถ้า3ข้อนี้คุณรู้สึกว่ามันไม่ตรงกับเคสที่คุณเจออยู่ตอนนี้ ครูคมมี48วิธี ที่ทำให้คนคิดว่าคุณเป็นของขวัญใครอยากได้40ข้อไม่ใช่48ข้อนะครับ40ข้อ ทำให้แฟนมองว่าเราเป็นของขวัญเอางี้ครับ40ข้อทำให้แฟนมองว่าเราเป็นของขวัญชีวิตครับ ให้พิมพ์คำว่ารางวัลแล้วตามด้วยหมายเลขหนึ่งครับเดี๋ยว บอทนะครับจะส่งให้เข้าไปในแชทครับ ซึ่งเราจะจำกัดและจะบอกว่า ในหลายๆคลาสของต่างประเทศก็ไม่มีเอามาเปิดสอนฟรีครับ นี่คือที่แรกและที่เดียวของเมืองไทยที่เอามาให้คุณทั้งหมดเลยครับ แล้วให้ฟรีครับเพราะเนื่องจากว่าครูคมต้องการลดสถิติการหย่าร้างของเมืองไทยให้ได้มากที่สุดนะครับพิมพ์คำว่ารางวัลแล้วตามด้วยหมายเลขหนึ่งครับใครทันคือทันไม่ทันก็คือหมดครับนะ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม13จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง37เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง39จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่3ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง4คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง5ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ